Delicious.
สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เน่จะมาแชร์วิธีการทำเมนูเบอร์รี่สมูทตี้นะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ย เน่จะทำให้เจ้านายที่บ้านเองค่ะ ก็เลยว่าไหนๆเดี๋ยวเราจะทำให้เจ้านายที่บ้านแล้วเราก็มาแชร์ให้ดูเลยนะคะ เผื่อว่าบางท่านนะคะก็จะได้แบบว่าเอาเป็นไอเดีย เพราะว่าเน่ว่าเมนูนี้คือดีต่อสุขภาพมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ เรียกว่ารวมเบอร์รี่เลยค่ะ เบอร์รี่ที่เน่ใช้วันนี้มีอะไรบ้างนะคะเอ่อเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเน่จะใส่นะคะ มีแบล็คเบอร์รี่ค่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวใส่เลย เราก็จะมีนะคะแบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ เป็นแบล็คเบอร์รี่แช่แข็งค่ะ ก็กะเอาเลยค่ะ เราชอบอันไหนมากอันไหนน้อยนะคะ ก็ใส่ไปเลย จะบอกว่าจริงๆ อันนี้เป็นเมนูที่ทำทานทุกวันค่ะ แต่ว่าวันนี้อยากมาแชร์ให้ เผื่อว่าจะได้แบบเป็นไอเดียสำหรับบางท่านค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมากนะคะ ก็อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ เนี่ยก็ใส่ไปเลยค่ะ จริงๆบอกว่าแต่ละวันไม่ไม่ไม่ได้ตวงอะไรเลยนะคะ กะเอาอย่างเดียวเลยค่ะ บลูเบอร์รี่ มีแบล็คเบอร์รี่ มีบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่ก็ใส่ไปเลย อันนี้ที่ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าคือของเจ้านายแล้วก็เน่ทานด้วย <laughs> ก็สตรอเบอรี่เขาก็จะแบบว่าได้หวานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วแบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เขาจะเปรี้ยว แล้วก็ราสเบอร์รี่ก็เปรี้ยวนะคะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ค่ะ ใส่ไปค่ะ เต็มชามค่ะ สองแก้ว อันนี้เป็นไอเดียให้แบบคนทำทานที่บ้านนะคะ เต็มชามเลยอ่ะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเน่จะธรรมดาแล้วอะค่ะ ก็คือถ้าเราไม่รีบนะคะ เราก็จะเอ่อวางทิ้งเอาไว้ให้เขาแบบว่าหายหายแข็งก่อนนะคะ ก็คือวางทิ้งเอาไว้ให้เขาแบบละลายหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรารีบค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเน่จะทำให้ดูนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ให้เขาละลายนิดนึง defrost หน่อยนะคะ ประมาณสักครึ่งนาทีค่ะอ่ะ เอาไปละลายให้หน่อยค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าเราทำดื่มกันทุกวันนะคะ ก็คือเรียกว่ามันดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ก็แล้วเดี๋ยวเราจะมีโยเกิร์ตด้วยนะคะ โยเกิร์ตก็คือเราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าก็คือเจ้านายเนี่ยค่ะ เขาจะชอบเป็นของเอ่อ Dairy Home นะคะ อันนี้ค่ะเป็น plain โยเกิร์ตนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่หมดถ้วยเลย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นโยเกิร์ตที่แบบเอ่อของยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถ้วยใหญ่เราก็แบ่งครึ่งก็ได้ หรือใครอยากจะใส่หมดถ้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ก็เดี๋ยวของเน่ก็คือเราจะใส่กันหมดถ้วยนี้เลยนะคะ ใส่มารอไว้ก่อนเลยค่ะ ระหว่างที่เราไปเวฟตัวเบอร์รี่ของเราอยู่ค่ะ นี่เป็นโยเกิร์ตแบบธรรมชาติเลยนะคะ รสธรรมชาติ ถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็ไปลองทำดูกันได้เลยนะคะ เพราะว่าดีกับสุขภาพค่ะ เมนูนี้ ไม่ใส่อะไรไปจากนี้เลยนะคะ มีแค่ผลไม้แล้วก็ แล้วก็โยเกิร์ตแค่นี้ค่ะ มาแล้วค่ะ เป็นไงคะ อันนี้ก็คือเราไปเวฟมานะคะ ประมาณครึ่งนาทีค่ะ ก็จะได้มาเป็นรวมเบอร์รี่แบบนี้เลยนะคะ เยอะมากเลยเนาะค่ะ แต่ทานสองคนค่ะ ก็เนก็เลยใส่เลยนะคะ เบอร์เทใส่เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ และอะไรอะ อะไรอะ แบล็คเบอรี่ เสร็จแล้วเราก็มาปั่นค่ะ ทีนี้ก็คือพอเป็นแบบตระกูลเบอร์รี่แบบนี้นะคะ เวลาที่เน่ปั่นนะคะ ก็ปั่นแค่ ยี่สิบ วิพอค่ะ คือเอาแบบว่าไม่ไม่ต้องแบบอะไรมากนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ ยี่สิบ วิเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ สีน่าทานไหมอ่าเราก็เทเลยค่ะ ไม่ต้องเดานะคะว่าแก้วใหญ่ของใครหรือว่าแก้วเล็กของใครค่ะแฮ่แก้วเล็กของเน่เองนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะอืม อร่อยมาก ก็จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยอ่ะ ดีนะเนี่ย ดีกว่าสุขภาพด้วยค่ะ รวมเบอร์รี่บำรุงสายตานะคะ แล้วก็แบบไม่ได้มีน้ำตาลอะไรมากมายนะคะ ก็คือเป็นแค่แบบจากผลไม้แช่แข็ง เดี๋ยวไปให้เจ้านายกันค่ะ ไป บอส
Two. Mmm. Mmm.
นายไหม
Delicious.
<laughs> เป็นไงบ้างคะ อันนี้เราก็ได้คะแนนเป็นหนึ่งวันแล้วค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่จะทำให้เจ้านายอะค่ะ ทุกวันเลยค่ะ ก็เอ่อเนี่ยมาแชร์ให้สำหรับแบบว่าเผื่อเราจะได้เป็นไอเดียทำที่บ้านได้นะคะ ถ้ายังไงแล้วชอบหรือไม่ชอบก็มาคอมเมนต์กันได้ค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์อะไรก็เอ่อคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเน่จะมาแชร์ให้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel นะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากอร่อย